กันน้องๆคงเคยได้ยินกันแล้วนะคะว่า กรรมใดที่ใครได้ก่อขึ้น กรรมนั้นย่อมคืนสนอง ค่ะบางคนนะคะหวาดกลัว ต่อการก่อกรรมทำเข็ญ แม้เพียง จะตบยุงสักตัวก็ยังกลัวบาป แต่ผิดกับบางคนนะคะไม่ได้เกรงกลัว ในการทำลายเข็ญฆ่าชีวิตสัตว์เลยแม้แต่น้อย และใครจะคิดนะคะว่าการเบียดเบียนทำลายชีวิต จะก่อให้เกิดบาป ที่จะติดตัวและใจของผู้กระทำนั้น ตลอดไป ดังเรื่องราวของชายผู้นี้นะคะ เขาได้ทำกรรมไว้ แล้วเป็นสิ่งที่เขาจะต้องชดใช้ เมื่อสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นหนุ่มนั้น ผมไม่เคยคิดที่จะเกรงกลัวเรื่องบาปกรรมแม้แต่น้อย จนผมได้เจอเข้ากับตัวเอง ถึงสองครั้งสองคราว ทำให้ผม เชื่อสนิทใจในเรื่องของกฎแห่งกรรม เรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยนั้น ผมเป็นคนชอบกินเหล้า รวมทั้งมีเพื่อนฝูงมากมาย วันๆ ไม่เคยคิดที่จะทำอะไรนอกจากกินเหล้า บางวันพอเมาได้ที่ ก็มักจะออกไปจับปลาตามแม่น้ำลำคลอง บางทีก็จะไปจับหนูนามาทำกับแกล้มกินกับเหล้า เรียกได้ว่า ชีวิตช่วงนั้นแค่ปล่อยให้มันผ่านไปวันๆ โดยไม่สนใจว่าคนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้ว ผมจะสนใจแค่ว่า เย็นนี้จะไปหาเหล้ากินที่ไหน อ้าวไอ้ก้าน แม้เจอเมื่อไหร่ก็เห็นเมาทุกครั้งเลยนะ งานการไม่รู้จักทำเลยนะเอง เสียงของเพื่อนที่ชื่อว่าอ้วนทักทายขึ้น ด้วยความที่รู้จักกันมานาน อีกทั้งยังเห็นว่าผมเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใคร และวันไหน ถ้าผมไม่ได้กินเหล้า ก็จะไปช่วยเพื่อนทำงาน ซึ่งวันนี้ก็เช่นกัน ผมได้ไปช่วยเพื่อนรับจ้างขุดดิน ซึ่งกว่าจะเสร็จ ก็แดดร่มลมตกพอดี หลังจากล้างมือเรียบร้อยแล้ว ผมก็เกิดอาการเปรี้ยวปากขึ้นมาตามนิสัยของคนชอบดื่ม เอ้าวันนี้ไม่มีอะไรเลี้ยงหรือไงวะ ผมหันไปถามเพื่อน ข้าก็ว่ากำลังจะชวนเองอยู่พอดีเลยว่ะ เพื่อนของผมตอบกลับ จากนั้นผมกับเพื่อน ก็ตรงไปยังโคนต้นกอไผ่ นั่งดื่มสุรากัน กินกันได้สักพัก ก็แยกกันกลับบ้านใครบ้านมัน วันนั้น เพื่อนของผมได้ค่าแรงมานิดเดียว พอถึงวันรุ่งขึ้น ผมก็ออกไปหากินเหล้าไปทั่ว จนมาถึงบ้านของตาผลที่ปลูกอยู่ท้ายสวน อ้าวไอ้ก้าน มามามานั่งร่วมวงกันเร็ว ข้ากำลังคิดถึงเองอยู่พอดีเลย เสียงตาผลร้องทักขึ้นมา ทำให้ผมต้องเข้าไปนั่งร่วมวง พอนั่งกินได้สักพัก ก็เริ่มติดลม แล้วก็ไปซื้อเหล้ามานั่งกินกันต่อจังหวะที่กำลังนั่งกินกันอยู่นั้น ฝนเกิดตกลงมา บรรยากาศตอนนั้น เหมาะที่จะนั่งดื่มสุราเป็นอย่างมาก เฮ้ยไอ้ก้าน ฝนตกปล่อยๆแบบนี้ ข้าว่าน่าจะออกไปจับกบมาผัดเผ็ดแกล้มเหล้า เอ็งลองฟังเสียงมันร้องกันสิวะ ได้ยินแล้ว ทำให้ข้าอยากออกไปจับพวกมันจังเลยว่ะ ตาผล พูดจบก็ยกแก้วเหล้าขึ้นจิบ ใช่ใช่เสียงมันร้องกันให้แซดเลย ผมว่าให้ฝนซาเม็ดลงอีกหน่อยเราค่อยออกไปหากบกันดีกว่า ผมกับตาผล นั่งกินเหล้าไป ก็คอยดูจังหวะเพื่อรอให้ฝนหยุด พอฝนเริ่มซาเม็ด ผมกับตาผลก็พากันออกไปหาจับกบ โดยที่ไม่รู้เลยว่า วันนั้นตรงกับวันพระ ผมกับตาผลออกเดินหากบไปเรื่อยๆ ไม่นาน ก็มาเจอกับเพื่อนคนหนึ่ง จับกบได้หลายตัวไหม ผมตะโกนถามเพื่อนที่กำลังหากบอยู่อีกฟากหนึ่ง ได้ไม่กี่ตัวเอง ข้าตั้งใจว่าเดี๋ยวจะลองเดินไปหาดูทางนู้น เพื่อนผมพูดแล้วก็ชี้ไปทางขวามือ ผมกับตาผลก็เลยตัดสินใจตามไปด้วย ผมพากันเดินไปตามทางได้สักพัก ซึ่งเวลาตอนนั้นก็เริ่มที่จะดึกมากขึ้น คราวนี้ เดินลึกเข้าไป ก็เริ่มมีกบออกมากินแมลงกันมากขึ้น พวกผมจับกบกันอย่างสนุกสนาน ไม่นาน ก็ได้กบมากจนเป็นที่พอใจ สักพัก ก็ได้ยินเสียงยามตีเกราะ ถึงได้รู้ว่า ตีสี่ครึ่งแล้ว ผมกับตาผล และเพื่อนจึงชวนกันกลับ ไปที่บ้านของตาผล และคิดว่า จะเอากบที่จับได้ไปทำกับแกล้ม และนั่งกินเหล้าเพื่อแก้หนาวกันต่อพอสายๆค่อยแยกกันกลับ ข้าว่าก็ดี เอากบพวกนี้ไปทำกินที่บ้านตาผลดีกว่า พอสายๆหน่อยค่อยแยกกันกลับ ใช้เวลาเดินทางไม่นานก็มาถึงบ้านของตาผล จากนั้น ตาผลรีบลงมือจัดเตรียมมีดและเขียง ส่วนผมเป็นคนลงมือจัดการเอง เมื่อได้มีดกับเขียงมาได้ก็ไม่รอช้า ผมเอามือข้างหนึ่งจับกบหงายท้องขึ้น ส่วนอีกมือก็ถือมีดอยู่ เตรียมที่จะกดปลายมีดลงที่กลางท้องของกบ จากนั้น ก็ลากมีดมาถึงอก เพื่อเอาเครื่องในทิ้ง ผมทำแบบนี้ ตัวแล้วตัวเล่าจนได้กบเป็นที่พอใจ จากนั้นก็จัดการตั้งไฟที่กระทะ ไม่นาน ก็ได้กบผัดพริกไทยอ่อนจานใหญ่ เอาลองชิมดูฝีมือผมเอง ผมพูดพร้อมกับตักใส่จานให้ทั้งสองคนลองชิมกัน เฮ้ยรสชาติเข้าท่าดีว่ะ ฝีมือเองใช้ได้เลยนะเนี่ย ตาผลพูดจบ ก็ยกแก้วเหล้าตบท้าย ไหนอร่อยจริงหรือเปล่า เพื่อนผมพูดแล้วก็ตักกบเข้าปากเคี้ยวอย่างเอร็ดอร่อย ฝีมือดีนี่ วันหลังคงต้องให้ทำกินอีกนะ วันนั้น ผมนั่งกินกันจนเย็น กบที่จับมาได้ ก็นำมาทำกับแกล้มจนหมด หลังจากวันนั้น เมื่อถึงเวลาตั้งวงทีไร ผมก็จะต้องได้แสดงฝีมือ ผัดกบพริกไทยอ่อนทุกครั้ง ซึ่งผมไม่เคยคิดเลยว่า ผลกรรมนั้น กำลังจะตามผมแล้ว วันหนึ่ง ผมได้ไปธุระที่ปากคลองตลาด ทุกครั้งก่อนจะลงรถ ผมก็มักจะรอให้รถนั้นหยุดเสียก่อน แต่บังเอิญวันนั้น รถโดยสาร คันที่ผมนั่งไปไม่ยอมจอดตรงป้าย ด้วยความที่ไม่อยากเดินไกล ผมจึงตัดสินใจกระโดดลงรถโดยสารอย่างรวดเร็ว เป็นเหตุให้ผมเสียหลักล้มลง หัวเข่ากระแทกเข้ากับขอบถนนอย่างจัง ผู้คนแถวนั้นต่างรีบเข้ามาดู พร้อมกับกระเป๋ารถก็ช่วยกันพาผมส่งโรงพยาบาล อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้ผมเดินไม่ได้ไปหลายวัน แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอหายดีแล้ว ผมก็ออกไปจับกบมาทำเป็นกับแกล้ม กินกับเหล้าเหมือนทุกครั้ง ต่อมาไม่นาน ผมก็ได้มารู้จักเพื่อนที่กินเหล้าด้วยกัน ชื่อหาน หานมีอาชีพเลี้ยงหมูขาย ผมเลยมีโอกาสไปนั่งกินเหล้าที่บ้านของหานบ่อยขึ้น เฮ้ยไอ้ก้าน วันนี้เอ็งนอนค้างที่บ้านข้านี่ละ เพราะว่าข้ามีงานจะให้เอ็งช่วยหน่อยว่ะ หานพูดขึ้น เฮ้ย เอ็งจะให้ข้าช่วยอะไรก็บอกมาเลย ข้าจะได้ทำตัวได้ถูก ว่าแต่มีเหล้าให้กินไหมล่ะ บอกก่อนนะ ถ้าไม่มีเหล้า ข้าไม่อยู่หรอกนะ ผมพูดจบก็หัวเราะเสียงดังลั่น มีสิวะ เอ็งนี่จริงๆเลยนะ หายใจเข้าก็เป็นเหล้า หายใจออกก็มีแต่กลิ่นเหล้า ที่ข้าให้เอ็งอยู่ค้าง ก็เพราะจะให้เอ็งช่วยข้าจัดการกับหมูในคอกสักหน่อย เพราะจะมีลูกค้ามารับตอนตีสี่พอผมได้ฟังก็ถึงกับตาค้าง เพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยฆ่าสัตว์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ในใจนั้นคิดว่าคงทำไม่ได้แน่ แต่พอถึงเวลา ผมก็เดินตรงไปยังหมูที่นอนดิ้นอยู่ในคอกทันที อโหสิกรรมให้ข้าด้วยนะ ชาติหน้ามีจริงข้าจะเกิดมาชดใช้หนี้ให้เจ้า ทันทีที่พูดจบ ผมก็ลงมือ แทงโดยใช้มีดปลายแหลมยาวศอกกว่าๆเข้าที่ลำคอหมูเคราะห์ร้ายเหล่านั้น หมูที่ถูกแทงแต่ละตัว ส่งเสียงร้องโอดโอย จนผมเองได้ยินก็ถึงกับขนลุก แต่ก็ยังคงแทงต่อไปจนหมด จากนั้น ผมก็กลับมานั่งกินเหล้าต่ออย่างสบายใจ เหตุการณ์ผ่านไปหลายวัน
เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ อ๋อบาปละคะ ไม่คิดทำอีกแล้วค่ะ เป็นคนกับเขาหนึ่งคน ไม่อยากว่ายวนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เช้ามาก็เบิกบานใจ ดึกดื่นอย่างไรไม่กลัวนี่กรรมทวง เนื้อคนมีจิตเมตตา มอบจิตกรุณาสรรพสัตว์ทั้งหลาย เนื้อคนมีจิตเมตตา มอบจิตกรุณาสรรพสัตว์ทั้ง มวล เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ อ๋อบาปละคะ ไม่คิดทำอีกแล้วค่ะ สรรพสัตว์เป็นเพื่อนร่วมโลก ใครอย่าละโมบเบียดเบียนมันหนา สัตว์โลกน่าเอ็นดูนา เราต้องล้วนมาจากองค์พระมารดา สัตว์เอ๋ยเจ้าอย่ารำร้อง ถ้าใครมาปองเขาต้องช้ำใจ สัตว์เอ๋ยเจ้าอย่ารำร้อง ถ้าใครมาปองเขาต้องช้ำใจ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ อ๋อบาปละคะ ไม่คิดทำอีกแล้วค่ะ ทุกคนต่างมีเมตตา ทุกสิบทิศาเพียวรมสุขสันต์ สวรรค์ย้ายลงบนแดนดิน เราต่างโสภินเพราะกินเจกัน ชาวโลกเอ๋ ยอย่าย้อนมองดูใคร จงคิดเสียใหม่ว่าเราไซสร้างบาปเวรเลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ อ๋อบาปเหรอคะ ไม่คิดทำอีกแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ อ๋อบาปเหรอคะ ไม่คิดทำอีกแล้วค่ะ ทุกคนต่างมีเมตตา ทุกสิบทิศาพิรมสุขสันต์ สวรรค์ย้ายลงบนแดนดิน เราต่างโสภินเพราะกินเจกัน ชาวโลกเอ่ยอย่าย้อนมองดูใคร จงคิดเสียใหม่ว่าเราไซสร้างบาปเวรเลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ อ๋อบาปเหรอคะ ไม่คิดทำอีกแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกทำบาปแล้วค่ะ
ค่ะฟังต่อนะคะ ค่ะหลังจากที่เหตุการณ์นั้นได้ผ่านไปหลายวันแล้วนะคะ นายก้านได้ลงมือฆ่าหมูด้วยตัวของเขาเอง และแล้วกรรมก็เริ่มจะส่งผลให้เห็นอย่างช้าๆวันนั้น ฝนลงเม็ดไม่หนักเท่าไหร่นัก เจ้าหาน ก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทำธุระที่ตลาด ในระหว่างที่กลับมานั่นเอง เขาก็ถูกรถเมล์ ชนเสียชีวิต เหตุที่หาน ต้องมาจบชีวิต ก็เพราะ มันสั่งให้ผมฆ่าหมู แต่นั่น ก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องจะจบเพียงแค่นี้ ต่อจากนั้นอีก สี่ถึงห้า ปี คืนหนึ่ง ขณะที่ผมหลับอยู่นั้น ก็ฝันเห็นกบมากมาย ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็เห็นแต่กบเต็มไปหมด ผมถึงกับตกใจตื่น และตั้งใจว่า จะนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ตาผลฟัง แต่เมื่อไปถึงบ้านของตาผล ก็ได้รู้ว่า ตาผลเองก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเมื่อสองสามวันก่อนนี้เอง ผมเลยไปเยี่ยมตาผลที่โรงพยาบาล สวัสดีครับ เป็นไงถึงได้มานอนอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ ผมถาม พร้อมกับกวาดตาไปรอบๆ เป็นโรคหัวใจนะสิ ต้องนอนรอให้หมอผ่าตัดอีกนานหลายวัน ตาผลพูดพร้อมกับพยายามขยับตัวลุกขึ้นนั่ง อ้าว แบบนี้ผมก็ไม่มีเพื่อนกินเหล้านานเลยสิครับ ผมพูดจบก็หัวเราะ นี่ไอ้ก้าน เอ็งน่ะ อย่าเอาแต่กินเหล้านะโว้ย เดี๋ยวเป็นอะไรไปแล้วจะลำบาก จะหาว่าข้าไม่เตือนนะ คำพูดของตาผล ทำให้ผมถึงกับนิ่งไปอยู่นาน แล้ววันหนึ่ง จู่ๆผมก็มีอาการเจ็บหน้าอก หายใจไม่ออกขึ้นมา จนเพื่อนๆ ต้องรีบพาผมส่งโรงพยาบาลทันที หลังจากที่หมอตรวจอาการแล้วก็ไม่พูดอะไร ได้แต่จัดยาให้ผมแล้วนัดให้มาโรงพยาบาลอีก แต่ผมกลับมาอยู่บ้านได้ไม่นาน ก็ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ หมอต้องเอาตัวผมเข้าห้องผ่าตัดด่วน เพราะเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเกิดตีบตัน และต้องรีบผ่าตัดด่วน ไม่อย่างนั้นอาจถึงตายได้ ขณะที่อยู่ในห้องผ่าตัดนั้น ไม่รู้ว่าผมเป็นอะไร เพราะในระหว่างที่ทำการผ่าตัดอยู่นั้น ผมยังคงรู้สึกตัว เหมือนกับว่า ยาสลบ กับยาชาที่ฉีดให้ผมมันน้อยเกินไป เวลาที่หมอกรีดมีดลงที่ตัวผมนั้น ผมรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด และในระหว่างที่นอนรับการผ่าตัดอยู่นั้น ผมเห็นแต่ฝูงกบ และหมู ลอยวนไปวนมาเต็มไปหมด และหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จ ผมก็ถูกเข็นมายังห้องพักฟื้น พอผมก้มลงมองที่แผลของตัวเองนั้น ทำให้ผมถึงกับขนลุกไปทั้งตัว เพราะรอยแผลนั้น เหมือนกับรอยแผล ที่ผมชอบกรีดท้องกบอย่างมาก แผลนั้นเป็นทางยาว จากสะดือมาถึงคอ ทุกวันนี้ ผมมักจะนั่งเงียบๆคนเดียว ทบทวนเรื่องราวที่ได้ทำลงไปในช่วงต่างๆของชีวิต จากนั้น ผมก็เริ่มพยายามที่จะทำบาปให้น้อยลง เพราะว่ากลัวเรื่องของเวรกรรมมาก
จงทำดีจงทำดี